105 ปีจันทร์ส่องธรรม 105 ปีเลิศล้ำคำสอน 105 ปีลูกศิษย์ทั่วทิศอุดร ต่างนอบน้อมขอกราบหลวงปู่ผู้เปี่ยมด้วยเมตตา พระอุดมญาณโมลีหลวงปู่จันทร์ศรีจันททีโป เป็นพระมหาเถระ สายพระป่ากรรมฐานศิษย์พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตมหาเถระเป็นพระผู้มากด้วยเมตตาที่ได้รับความเลื่อมใสศรัทธา และเป็นแบบอย่างอันงดงามของพระภิกษุสงฆ์สามเณร และประชาชนชาวอีสานมาอย่างยาวนาน ด้วยยึดหลักธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่ตั้ง ปฏิปทาอันงดงามของหลวงปู่ เป็นดั่งครูของชีวิตที่คณะศิษยานุศิษย์ภาคภูมิใจ เมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2554 หลวงปู่จันทร์ศรีจันททีโป ยังคงดำรงธาตุขันธ์แข็งแรงท่านได้เคยปรารภถึงความเป็นมาของนกหัสดีลิงให้คณะศิษยานุศิษย์ฟังในขณะนั้นนายธเนศเอียสกุลได้ปวารณาขอโอกาสสร้างนกหัสดีลิงถวาย โดยให้ทีมช่างจากจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้ออกแบบให้หลวงปู่เมตตาพิจารณาความเหมาะสม สำหรับจุดเด่นของหัสดีลิงตนนี้ถือเป็นการเลือกใช้วัสดุเป็นไม้สักทองแกะสลักทั้งหมด และได้ทำการสร้างแล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2556 การต่อมา เมื่อหลวงปู่ละสังขารคณะสงฆ์และศิษยานุศิษย์ได้ร่วมประชุมหารือในการจัดสร้างเมรุและปราสาทบนหลังนกหัสดีลิง พร้อมด้วยปราสาททั้งสี่มุมเพื่อใช้ในงานพิธีพระราชทานเพลิงสรีระสังขารซึ่งเป็นไปตามประสงค์ขององค์หลวงปู่
สำหรับเมรุนกหัสดีลิงนะครับที่ได้เลือกนี่ก็คือมีการคัดเลือกจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แล้วก็ทีมงานทั้งหมดนะครับ บริเวณที่ตั้งนะครับ จะตั้งอยู่ระหว่างพระบรมธาตุธรรมเจดีย์กับศาลา 88 นะครับ ขนาดเมรุกว้าง 18 เมตร ยาว 27 เมตรนะครับ โดยรอบก็คือโดยพื้นฐานก็เหมือนกับเป็นเขาพระสุเมรุ จะมีพื้นที่จะเป็นคล้ายๆจำลองเป็นป่าสวนหิมพานต์ ก็จะมีต้นไม้มีสัตว์ป่าหิมพานต์รอบ อันนี้เขาจะเรียกว่าปราสาทมุมจะมีอยู่ 4 มุม อันนี้ก็ตอนที่ว่ามีพิธีพระก็จะขึ้นไปนั่งข้างบนนะครับ ตรงบริเวณปราสาทกลางด้านบน จะมีโกศจำลอง จะมีพิธีอัญเชิญสรีระสังขารหลวงปู่ในวันที่ 14 นะครับ เวลาประมาณบ่าย 2 โมง ก็จะเคลื่อนสรีระจากศาลา 88 มาบรรจุไว้ที่นี่นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเตานะครับ เตาที่สำหรับ เผานะครับ พระราชทานเพลิงของหลวงปู่จะอยู่ที่นี่ งวงกับหูนี่จะสามารถกระดิกได้ นะครับ ขยับได้นะครับผม แล้วก็จะมีเสียงร้อง บางส่วนครับ อันนี้คือในพิธีจริงจะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าทุกคนนะครับ มีความตั้งใจส่วนไหนที่ว่าอยากจะทำงานถวายหลวงปู่เป็นครั้งสุดท้ายได้ ผมเชื่อว่าทุกคนอยากมานะครับ ก็ขออนุโมทนา ทุกๆคนนะครับแล้วก็ ขอบพระคุณอย่างสูงในนามวัดโพธิสมภรณ์ครับ ขอบคุณครับ
ประวัตินกหัสดีลิง ในคติทางล้านนา ถือว่าเป็นนกสวรรค์พาหนะนำส่งดวงวิญญาณของผู้มีบุญญาธิการสู่ยอดเขาพระสุเมรุซึ่งตั้งอยู่บริเวณศูนย์กลางจักรวาล มีทิวเขาล้อมรอบสลับกัน7ชั้นเรียกว่าเขาสัตตบริภัณฑ์ มีทะเลล้อมรอบอยู่อีก7ชั้นเรียกว่ามหานทีสีทันดรและป่าหิมพานต์อยู่โดยรอบโดยมีพระอินทร์เทวราชเป็นผู้ดูแล สำหรับผู้มีบุญญาธิการนั้นเวลาดับขันไปจะต้องมีการนำเอาดวงจิตกลับคืนไปสู่ที่เดิมคือยอดเขาพระสุเมรุโดยใช้พาหนะตัวหนึ่งที่มีพละกำลังมหาศาลสามารถบินข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามภูเขาได้ นั่นก็คือนกหัสดีลิงลักษณะรูปร่างมีหัวเป็นช้างมีหางเป็นหงส์ขนเบญจรงค์
ประเพณีนกหัสดีลิงนี้ก็จะมีอยู่สองภาคคือภาคอีสาน ก็อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี และอีกอันหนึ่งที่คุ้นเคยกันมากก็คือ ทางเหนือคือจังหวัดเชียงใหม่ ท่านเจ้าคุณพระอุดมญาณโมลีนั้นเมื่อท่านเป็นพระภิกษุอยู่วัดบวรนิเวศวิหาร สมเด็จพระสังฆราชเจ้าได้ส่งท่านไปเป็นอาจารย์สอน นักธรรมที่จังหวัดลำพูนคืออำเภอป่าซาง ที่วัดป่าหนองดูในปัจจุบันนี้และท่านก็ไปอยู่หลายปีแล้วก็ไปเห็นประเพณีธรรมเนียมของชาวเหนือ ด้วยความสิ่งนี้ก็คงจะประทับใจอะไรบางอย่าง นะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องแปลกที่มีนกหัสดีลิงแล้วก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของ ท่านเจ้าคุณพระอุดมญาณโมลีหรือว่าหลวงปู่จันทร์ศรีจันททีโปหลังจากที่บำเพ็ญกุศลมาได้100 วันแล้ว จึงได้มีการประชุมแล้วก็ได้ทูลเชิญพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาที่จะเสด็จเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันอังคารที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2560 ในเวลา 16 นาฬิกา วัดโพธิสมภรนั้นเป็นวัดที่อยู่ใจกลางเมืองอุดรแล้วก็เป็นเมืองใหญ่ และลูกศิษย์หลวงปู่ ก็มีทั่วประเทศรวมถึงต่างประเทศด้วยในนามคณะศิษยานุศิษย์และมีผู้หลักผู้ใหญ่ มาร่วมงานกันมากแม้แต่ฝ่ายศาสนจักรก็คือสมเด็จพระสังฆราชก็จะเสด็จเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ก็มาในวันเดียวกันคือวันที่ 16 ความเตรียมพร้อมสถานที่ณปัจจุบันนี้ก็มั่นใจว่า พอที่จะรับท่านพุทธศาสนิกชนและพระภิกษุที่จะมาร่วมงานนะเมื่อถึงวันที่ 13 ที่จะถึงนี้งานทุกอย่างจะเต็มร้อยก็สามารถที่จะ ประกอบพิธีได้ดังที่เราได้ประสานงานและประชุมกันจนหลายครั้งจนได้เกิดภาพที่เห็นณปัจจุบันนี้ ก็ขอเจริญพร
ครับทางจังหวัดได้รับแจ้งกำหนดการเสด็จพระดำเนิน ของเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาที่จะมาเป็นองค์ประธานในพิธีพระราชทานเพลิง สรีระสังขารของพระญาณอุดมโมลี หลวงปู่จันทร์ศรีจันทติโปในวัน ที่ 16 พฤษภาคม 2560 ณ เมรุ ชั่วคราววัดโพธิสมภรในเขตเทศบาลนครอุดรธานีนะครับซึ่งจังหวัดและก็ทางวัดโพธิสมภรพระรามหลวงได้ร่วมกันจัดตั้งคณะกรรมการอำนวยการและคณะกรรมการฝ่ายต่างๆในการเตรียมงานนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยก็มีความคืบหน้ามาโดยลำดับในส่วนของเมรุชั่วคราวซึ่งคณะกรรมการในฝ่ายนี้ได้จัดทำเป็นที่เรียบร้อยก็สามารถไปชมได้นะครับซึ่งมีความงดงามแล้วก็เป็นไปตามรูปแบบที่หลวงปู่ท่านได้สั่งเสียไว้ภายในบริเวณวัดโพธิสมภรก็จะมีส่วนที่เป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชแล้วก็ในส่วนที่เป็นพระพาที่ประทับของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาซึ่งทางกรมโยธาธิการและผังเมืองก็จะมาช่วยประดับตกแต่งการจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับแนวถนนโพสีตลอดเส้นทางตั้งแต่แนว ด้านหลังวัดไปจรดจนถึงทุ่งศรีเมืองนะครับเราจะปิดการจราจรครึ่งหนึ่งเพื่อตั้งเต็นท์สำหรับรองรับพี่น้องประชาชนนะครับที่จะทยอยมาเข้ามานั่งอยู่บริเวณนั้นต้องขอบคุณอย่างภาครัฐภาคเอกชนหน่วยงานต่างๆองค์กรของส่วนท้องถิ่นที่ให้ความร่วมมือให้ร่วมมือในการจัดเตรียมงานครั้งนี้เป็นอย่างดียิ่งครับ
พื้นที่การจัดงานได้แบ่งออกเป็นสัดส่วนอย่างชัดเจนดังนี้ ภายในวัดโพธิสมภรประกอบด้วย โซนที่ 1 ศาลาที่ประทับ โซนที่ 2 สำหรับพระภิกษุสงฆ์และที่ถวายภัตตาหารเพล โซนที่ 3 พระพราสมเด็จพระสังฆราช โซนที่ 4 5 สำหรับพระมหาเถระ โซนที่ 6 สำหรับพระภิกษุและแม่ชี โซนที่ 7 สำหรับพระภิกษุสงฆ์ โซนที่ 8 โรงทานปานะถวายพระภิกษุสงฆ์ โซนที่ 9 สำหรับพระภิกษุสงฆ์ โซนที่ 10 ศาลารับรองพระเถระ โซนที่ 11 สำหรับคณะผู้ถวายรักษาความปลอดภัย โซนที่ 12 สำหรับถวายภัตตาหารเพลพระภิกษุสงฆ์ โซนที่ 13 สำหรับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และแขก VIP โซนที่ 14 สำหรับข้าราชการ โซนที่ 15 สำหรับเจ้าหน้าที่เมรุ โซนที่ 16 ถึง 19 สำหรับประชาชนทั่วไป โซนที่ 20 สำหรับฝ่ายรักษาความปลอดภัย พุทธศาสนิกชนทุกท่านสามารถเข้ามาร่วมพิธีได้ เพราะทางวัดได้จัดเตรียมสถานที่รองรับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว บริเวณโดยรอบวัดประกอบด้วยโรงทาน ลานจอดรถ และเส้นทางการเดินรถโดยสารแบ่งเป็นโซนโซนดังนี้ โซน A สนามทุ่งศรีเมือง มีจุดวางดอกไม้จันทร์ที่บริเวณศาลาพิธีทุ่งศรีเมือง มีการตั้งโรงทานและที่จอดรถภายในบริเวณทุ่งศรีเมือง โซน B ถนนโพสี มีการปิดถนนบางส่วนเพื่อตั้งเต็นท์โรงทานแจกจ่ายให้กับประชาชนที่มาร่วมงาน โซน C ถนนขอบคันคูหนองประจักษ์ โซน D ธรรมศาสตร์ เป็นจุดตั้งโรงทาน โซน E สำนักงานศึกษาธิการ โซน F ตลาดโพสี ในส่วนของลานจอดรถมีดังนี้ ที่จอดรถพระเถระ บริเวณลานจอดรถข้างโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี โรงเรียนบ้านรักภาษา ที่จอดรถพิเศษ บริเวณภายในโยธาธิการและผังเมือง วิทยาลัยอาชีวศึกษา บ้านพักข้าราชการคลังจังหวัด และโรงเรียนเทศบาล 5 รวมทั้งที่จอดรถของประชาชนและรถโดยสาร สามารถไปจอดได้ที่ ทุ่งศรีเมือง ลานจอดรถในสวนสาธารณะหนองประจักษ์ ลานจอดรถโรงแรมประจักษ์ตรา โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล โรงเรียนสตรีราชินูทิศ โรงเรียนอนุบาลอุดรธานี โรงเรียนเทศบาล 1 และบริเวณถนนธรรมเจดีย์ ซึ่งจะมีบริการรถรับส่งได้อย่างทั่วถึงตามบริเวณจุดจอดรถที่ได้กำหนดเอาไว้แล้ว
ยังมีอีก 2-3 ประเด็นที่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่และสำคัญยิ่งอันหนึ่งนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องจุดวางดอกไม้จันทร์ นะครับซึ่งจริงๆแล้วในพิธีเนี่ยตรงเมรุหัสดีลิงเนี่ยก็สามารถให้พี่น้องประชาชนได้วางดอกไม้จันทร์ได้เพียงแต่ว่าในวันงานจริงเนี่ยก็จะมีพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ได้เข้ามาในบริเวณวัด เราจึงได้จัดจุดวางดอกไม้จันทร์ก็คงจะเป็นสถานที่ที่ทุ่งศรีเมืองเรื่องสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องห้องน้ำห้องสุขาที่เป็นรถสุขาเคลื่อนที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นขององค์การบริหารส่วนจังหวัดของเทศบาลนครเราดมทั้งรถสุขาทั้งเคลื่อนที่ทั้งแบบไม่เคลื่อนที่นะติดตั้งชั่วคราวแบบเต็มศักยภาพเลยนะครับขอความร่วมมือนะครับผู้ที่มีจิตศรัทธามีกำลังนี่ครับที่จะแสดงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้สำหรับพี่น้องประชาชนของเราเนี่ยได้ ร่วมกันนะครับผนึกกำลังงานกันได้เป็นหมู่คณะเป็นบุคคลเป็นทีมมาก็ได้นะครับมาจองโรงทานกันเป็นอาหารเครื่องดื่มประเภทไหนก็ได้ครับแล้วก็ยินดีแล้วก็เรา จะได้อำนวยความสะดวกในการจัดสถานที่สำหรับท่านอย่างเหมาะสมก็เพื่อที่ให้บริการพี่น้องประชาชนเราได้อย่างทั่วถึงตลอดทั้งงานครับ
และเพื่อเป็นการอาจาริยบูชา พระอุดมญาณโมลี หลวงปู่จันทร์ศรีจันททีโป ในเช้าของวันที่ 14 ก่อนจะมีพระราชพิธี พระบรมราชานุเคราะห์ ทางวัดโพธิสมภรและศิษยานุศิษย์ ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลด้วยการตักบาตรภิกษุสงฆ์ 105 รูป ณ บริเวณรอบพระบรมธาตุเจดีย์ เพื่อเป็นอาจริยบูชาแด่พระอุดมญาณโมลี หลวงปู่จันทร์ศรีจันททีโป สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในการบำเพ็ญกุศลพระราชทานเพลิงสรีระสังขารพระอุดมญาณโมลี หลวงปู่จันทร์ศรีจันททีโป ณ เมรุชั่วคราวนกหัสดีลิง วัดโพธิสมภร อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี โดยเวลา 14 นาฬิกา พระสงฆ์10 รูป สวดมาติกาบังสุกุล จากนั้นเป็นพิธีเชิญสรีระสังขารพระอุดมญาณโมลี จากศาลาเฉลิมพระเกียรติ ขึ้นประดิษฐานบนเมรุชั่วคราวนกหัสดีลิง วัดโพธิสมภร เวลา 19 นาฬิกา พระสงฆ์สวดพระอภิธรรม วันที่ 15 พฤษภาคม 2560 เวลา 14 นาฬิกา พระสงฆ์ 105 รูป รับทักษิณานุประทาน พระสงฆ์ 10 รูป สวดพุทธมนต์ พระราชาคณะถวายพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน พระสงฆ์ 4 รูปสวดธรรมกถา เวลา 19 นาฬิกาพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม วันที่ 16 พฤษภาคม 2560 เวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีพระสงฆ์10 รูปสวดพระพุทธมนต์ เวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรประมาณ 500 รูป 14 นาฬิกาสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จมาถึงวัดโพธิสมภรเพื่อมาเป็นองค์ประธานในพิธีฝ่ายบรรพชิต เวลา 16 นาฬิกาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงเสด็จมาเป็นองค์ประธานในพิธีพระราชทานเพลิงสรีระสังขารพระอุดมญาณโมลีพระราชทานผ้าไตร5 ไตรพระราชทานเพลิงสรีระสังขารพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม วันที่ 17 พฤษภาคม 2560 เวลา 7 นาฬิกาพระราชทานผ้าไตรและภัตตาหาร3 หาบในการเก็บอัฐิณเมรุชั่วคราววัดโพธิสมภร เวลา 8 นาฬิกาเชิญอัฐิพระอุดมญาณโมลีกลับมายังศาลาเฉลิมพระเกียรติ เวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีพระสงฆ์10 รูปสวดพระพุทธมนต์ฉลองอัฐิ เวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรประมาณ 200 รูป และเวลา 12 นาฬิกาพระสงฆ์20 รูปสวดมาติกาบังสกุลเป็นอันเสร็จพิธี